สิบสามสิบสี่จะพาลูกไป สิบสามสิบสี่จะพาลูกไปอันสิงคโปร์ แต่ว่าคุยกับแม่เพิ่นอยู่ว่าสิบสามเป็นวันอาทิตย์สิบสี่มันเป็นวันจันทร์ ว่าสิขอล่ามือหนึ่งเพิ่นสิให้ล่าบ่ เพราะอย่างหน่อยมันไก่มันเกิดลูกแล้วไงก็ ก็อยากพาลูกไปแบบ พาลูกไปแบบ เปิดหูเปิดตาไปทานข้าวที่สิงคโปร์ กินข้าวกินน้ำ เบาเบากับเป็นเป็นแบบเหมือนไปล่วงหน้าวันเกิดเพราะว่ามันวันที่สิบเก้าวันเกิดพ่อคงไม่ได้ไปนะครับพ่อจะพาไป สิงคโปร์ก่อนสิบสามสิบสี่นี้ ให้เขาแบบเต็มอิ่ม เต็มเต็มเลยให้นาริตะแบบได้เที่ยวแบบ ใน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 สไตล์ของเด็กจริงๆ ไปร้านเด็กไปอะไรแบบ อย่างน้อยวันเกิดเขาเขาก็จะได้แบบก่อนวันเกิดเราล่วงหน้า ก็ถือว่าสิวันจันทร์มันหยุดชดเชยสิบสี่มันหยุดชดเชยนี่ ถ้าถ้าถ้าเกิดไม่ชดเชยแบบเพิ่นบ่ให้ล่า แม่เพิ่นแม่เพิ่นจะบ่ให้ล่าเพราะคอนเซ็ปต์แม่เพิ่นคืออยากให้เรียนทุกวันสินะไม่อยากให้ลา สิบสามสิบสี่ไปสิงคโปร์ครับ สิบสามสิบสี่นี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้องนาริตะไปสิงคโปร์ โตเกียวคงไม่ได้ไปเพราะว่าผมอยากให้น้องนาริตะเขาแบบ เที่ยวเต็มที่เพราะถ้าเกิดโตเกียวไปน้องยังเล็กอยู่หนึ่งแหละ การข้ามประเทศสองแหละ อ่า เป็นไปมันไปแบบเป็นระยะสั้น ถ้าไปหลายวันค่อยจะโตเกียวไปแต่ว่าจะเอานาริตะไปคนเดียว สักวันเพราะว่าให้เพิ่นได้เที่ยวเต็มอิ่มให้เพิ่นอยากไปใช้กับไปเพิ่นไปนั่นไปนี่